ขอถือโอกาสเจริญพร บรรดาท่าน ผู้ชมทุกท่าน ที่คณะสงฆ์ ได้เดินทางมา ประชุมที่ วัด พุทธารามประเทศเนเธอร์แลนด์นี้ก็เนื่องจากว่า พระเดชพระคุณพระราชพุทธิวิเทศ ท่านเป็นประธาน ท่านได้รับเลือกตั้งเป็นประธานคณะกรรมการสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป แล้วก็การมาประชุมครั้งนี้ มีมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์ก็คือว่าปีนี้ ในวันที่เจ็ดเนี่ยคือวันนี้นี่เป็นวันทำบุญฉลอง อายุหรือว่าเรียกว่าเป็นวันทำบุญ ธรรมสมโภช อายุวัฒนมงคลแปดสิบปีของพระเดชพระคุณพระราชพุทธิวิเทศซึ่งเป็นประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ก็เพื่อเป็นการแสดงมุทิตาจิตมุทิตาสักการะเนื่องจากว่าท่านเป็นพระมหาเถระผู้ที่มีอายุมั่นขวัญยืนมากในทวีปยุโรปนี้ เป็นพระพระพระมหาเถระที่มีอายุยืนแล้วก็ท่านได้ สละ สละความสุขส่วนตัวของท่าน ก็ว่าได้ เดินทางมาเป็นมาปฏิบัติศาสนกิจเพื่อเป็นหลักหลักชัยและก็หลักใจ แก่ญาติโยมที่อยู่ ญาติโยมชาวพุทธหรือผู้สนใจในพุทธศาสนาที่อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ ซึ่งท่านมาอยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบปี สามสิบสี่ จนขณะนี้ ก็ถือว่าท่านได้เสียสละเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาของเรา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเพื่อประชาชน ให้เขาเหล่านั้นได้มีที่พึ่งทางใจจนพรทีนี้การที่พวกเรามาครั้งนี้ก็ถือโอกาสประชุมสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือว่าการตั้งการก่อตั้งสภาพพระธรรมทูตนั้นได้ก่อตั้งมาเป็นเวลาสี่ประมาณสี่ปีแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อที่จะ เป็นศูนย์กลางประชุมปรึกษาหารือ ของ พระพระสงฆ์ไทยที่มาปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในทวีปยุโรป แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นการส่งเสริมปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติศาสนกิจของพวกเรา ว่าควรจะเป็นไปในทิศทางใด พุทธศาสนาจึงจะเข้าถึงจิตใจของประชาชน แล้วก็ส่วน ข้อที่สองก็คือเพื่อช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริมกิจการของพุทธศาสนา หรือวัดไทยในทวีปยุโรปด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความสามัคคี หรือสร้างความเป็นเอกภาพของคณะสงฆ์ไทยขึ้น และก็นอกจากนั้น ช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัดพระสงฆ์และประชาชนชาวไทย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นองค์กรที่จะร่วมมือสร้างสัมพันธไมตรีกับองค์กรพุทธศาสนา บุคคลและองค์กรศาสนาอื่นๆด้วย นี่เป็นจุดประสงค์ที่สำคัญของสหภาพพระธรรมทูตของเรา แล้วก็นอกจากนั้นก็เพื่อเป็นศูนย์ติดต่อประสานงาน แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นระหว่างคณะสงฆ์ไทย ในทวีปยุโรปและก็คณะพระสงฆ์ไทยในประเทศไทยด้วย รัฐบาลไทยด้วยรวมทั้งหน่วยราชการที่อยู่ในทวีปยุโรปนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ ของ ประโยชน์อันชอบธรรมนะฮะของพระพุทธศาสนาและก็พระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป อันนี้ถือว่าเป็นจุดประสงค์ที่สำคัญที่เราตั้ง ตั้งสหภาพก่อตั้งสหภาพพระธรรมทูตขึ้นมา เนื่องจากพระเดชพระคุณได้รับการยอมรับเป็นประธาน แล้วเราก็เห็นว่าปีนี้เป็นปีสำคัญสำหรับท่านด้วยจึงได้มาประชุมปรึกษาหารือกันที่นี่เป็นการประชุมประจำปีเรียกว่าเป็นการประชุมสมัยสามัญ อันนี้คือจุดประสงค์ที่สำคัญ พระสงฆ์ที่เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนี้ นอกจากท่านจะมา ถวายมุทิตาจิตมุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณแล้วท่านก็ถือว่าได้มาสังเกตการมาเข้าร่วมแสดงทัศนะ พระสงฆ์ที่มาจากอเมริกามาอยู่สองรูปก็คือ ทั้งทั้งสองรูปนี้เป็นผู้แทนของสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกา ซึ่งพระเดชพระคุณพระเทพกิติโสพลเป็นประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกา ท่านได้ส่งผู้แทนของพระองค์ท่าน ของท่านมาสองพระสองรูป ก็คือพระเดชพระคุณพระสุนทรพุทธิวิเทศ เป็นรองประธานรูปที่หนึ่งแล้วก็อีกรูปที่สองก็คือพระเดชพระคุณ พระ พระวิเทศธรรมกวี ในสองรูปนี้อยู่ต่างรัฐกันท่านองค์หนึ่งอยู่ที่รัฐเท็กซัสก็คืออยู่ที่วัดวัดไทยฮุสตัน วัดพุทธรังสีแล้วอีกรูปหนึ่งนั้นท่านอยู่ที่วัดพุทธานุสรณ์ เมืองชิคาโกนะฮะแล้วก็ท่านได้เสียสละเวลามาร่วม ประชุมด้วยถือว่ามาสังเกตการเนื่องจากว่าสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกานั้นได้ก่อตั้งมานานแล้วถือว่าเป็นรุ่นพี่ท่านก็ได้ให้ข้อคิดแก่พวกเราเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติศาสนกิจของพวกเราในทวีปยุโรปเป็นอย่างมาก อาตมาภาพก็มาจาก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในฐานะเป็นรองประธานคณะกรรมการบริหารสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป อาตมาภาพชื่อพระเทพกิตติโมลีจำพร เพราะฉะนั้นก็งานทุกอย่างเรามีการประสานงานกันอยู่ตลอดเวลาทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนากับประชาชนชาวไทยลูกหลานไทยที่เกิดในทวีปยุโรปนี้ แล้วนอกจากนั้นก็คือเพื่อให้พุทธศาสนาเผยแผ่ไปสู่ชุมชนผู้ที่ให้ความสนใจในพุทธศาสนา อันนี้คือหลักประสงค์ที่ประสงค์ที่สำคัญจำพร ไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรต่อไหม ขอเชิญ
แล้วที่ประชุมไปแล้วไม่ทราบว่าได้สำเร็จผลตามที่ได้ตั้งใจของคณะสงฆ์ไหมคะ
ในสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่างน้อยๆพวกเราก็ได้มีโอกาสพบปะกัน ประสานสามัคคีกันไว้ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือ เรามีแปลนในอนาคตเพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำร่วมกัน เรียกว่า บรรลุเป้าหมาย อย่างที่พวกเราตั้งใจไว้เป็นอย่างมาก ปีนี้ถือว่าเป็นการประชุมปีที่สามก็ถือเป็นครั้งที่สาม ประจำปีครั้งที่สามก็ถือว่าได้ประโยชน์ไม่น้อย พัฒนาขึ้นไปเยอะ แล้วก็พระเดชพระคุณทั้งสองรูปที่เดินทางมาจากอเมริกาก็รู้สึกชื่นชมกับการผลการประชุมเมื่อวานนี้ แล้วก็เราจะนำไปสู่ การปฏิบัติ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเราจะออกวารสารสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปด้วย เพื่อที่จะให้ใครเป็นสมาชิก ทั้งพระทั้งพระสงฆ์และญาติโยมก็จะได้รับข่าวสารอันนี้นะพร วัดไทยในทวีปยุโรปนี้มีจำนวน แปดสิบสี่ วัด แบ่งเป็น แบ่งเป็นจำนวนดังนี้ในประเทศเยอรมันมีอยู่ ยี่สิบแปด วัด มีพระสงฆ์ประมาณ เจ็ดสิบ รูป แล้วก็อิตาลีมีอยู่ สอง วัด มีพระสงฆ์ประจำอยู่ ห้า รูป ในประเทศออสเตรียมีอยู่ สอง วัด มี สาม รูป แล้วก็ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีอยู่ สี่ วัด สิบห้า รูป สาธารณรัฐเช็ก หนึ่ง วัด มีอยู่ หนึ่ง รูป นอร์เวย์มี สอง วัด สิบ รูป แล้วก็ฮอลแลนด์มี สอง วัด แล้วก็ เจ็ด รูป ที่เดนมาร์กมีอยู่ สาม วัด มี แปด รูป สวีเดนมีอยู่ สิบ วัด ยี่สิบห้า รูป เบลเยียมมีอยู่ สี่ วัด หก รูป ฝรั่งเศสมีอยู่ หก วัด สิบ รูป ลักเซมเบิร์กมี หนึ่ง วัด หนึ่ง รูป ฟินแลนด์มี หนึ่ง วัด หนึ่ง รูป ไอซ์แลนด์มี หนึ่ง วัด แล้วก็ หนึ่ง รูป แล้วก็ สหราชอาณาจักรมีอยู่ สิบห้า วัด สี่สิบ รูป รวมทั้งหมดแล้วก็มีวัด แปดสิบสี่ วัด แล้วก็มีพระสงฆ์ทั้งหมด ประมาณ สองร้อยสาม รูปปัจจุบันนี้พอ เป็นพระสงฆ์ไทยที่มาปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในทวีปยุโรปจำพรก็อนุโมทนา
อาคาปะโตปโมตติสุนา
คา
ตังสุมังคลังสุภา โม เล สักยานัง
ขอแม่ชีก่อนขอแม่ชีก่อน
เสปตวิโป โมตติสุนังคาตังสุมังคลังเสปตวิโปคะเลยันโตโพธิยาโมเลสักยาป พุทธานังอาคาปันโต
ใครที่นำปัจจัยมาถวาย
อิมานิ ปังสุกูละจีวรานิ
โกรจีวรานิ